วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง ลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ตอนที่ 1 จากคำถามที่ว่า ลักษณะใดบ้างที่เป็นลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ลักษณะต้องห้ามมีทั้งหมด 26 ประการ สำหรับตอนที่ 1 จะพูดถึงลักษณะต้องห้ามข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 13 มีดังนี้ 1. ติดยาเสพติดให้โทษ 2. เป็นบุคคลล้มละลาย หรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต 3. เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชน 4. เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต นักบวช 5. อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดหรือไม่ 6. วิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ 7. อยู่ระหว่างถูกระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราว หรือถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง 8. ต้องคำพิพากษาให้จำคุก หรือถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล 9. เคยได้รับโทษจำคุก โดยพ้นโทษมาแล้วไม่ถึง 10 ปี นับถึงวันเลือกในระดับอำเภอ เว้นแต่ความผิดโดยประมาทหรือลหุโทษ 10. เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการ หน่วยงานรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ เพราะทุจริตต่อหน้าที่ ถือว่ากระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบในราชการ 11. เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอันถึงที่สุดให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน เพราะร่ำรวยผิดปกติ หรือเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก เพราะกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริต 12. เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิด เช่น ต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือหน้าที่ในการยุติธรรม เกี่ยวกับทรัพย์สินที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา กฎหมายยาเสพติด ฐานเป็นผู้ผลิต นำเข้า ส่งออก หรือผู้ค้า 13. เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่าทุจริตในการเลือกตั้ง แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไป เรื่องลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ตอนที่ 2 ในส่วนของลักษณะต้องห้ามข้อที่ 14 ถึงข้อ 26 ค่ะ